สวัสดีครับ สวัสดีมิตรแฟนเพจ PNOnlineShop สอง นะครับ ยาวไปยาวไป ยกย้ายกันนิดหนึ่งนะครับ
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวสองเพชรกันนะครับ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่กอด
สองเพชรหนึ่งจุดนะครับตอนนี้
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู
สเต็ปแรกเราไปดูที่กระเป๋าสัมภาระนะครับ
เธอมาขอเบอร์โทรเขาสั่งแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
นะครับตอนนี้เด่นๆครับมี Jack Hammer นะครับ
รักษา
แล้วก็ ดี เอส อาร์ ครับที่เด่นนะครับตัวสองเพชรตัวนี้นะครับ
นี่แค่แรกเห็นหน้า
ต่อไปเราไปดูที่ตัวละครกันเลย
นะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้
ตัวละครก็มีไม่มากนะครับ สเต็ปต่อไป
คงขาดอยู่หากเธอโดนเสี้ยวความมีมือนี้โชว์ไป
เราไปดูที่ไอเทม
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแหละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา
ยาวไปยาวไปนะครับยาว
ยอมจำนน
สเต็ปแรกผ่านไปนะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ เราไปดูที่ฉายานะครับ
ไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ย
จ่ายยาก็ขาดเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้เอาไปปั๊มอีกนิดหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ครับ คุ้มครับกับราคานี้หาไม่ได้นะครับ นานๆจะเข้ามาทีรีบขวาไว้
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
นะครับจบเพลงนี้เราก็จะลากันไปก่อนนะครับสำหรับ เอ่อเพจ พี เอ็น ออนไลน์นะครับ ฝากไว้ด้วยนิดนึงนะครับนิดนึง อุดหนุนกันเยอะ
หัวใจของเธอ
อยากได้ของรางวัลแจกฟรีครับอุดหนุนช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปโยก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  ลาไปก่อนนะครับ